มาเบิ่งเห็ดขอนสนพ่อแม่พี่น้องจ้า มามามา พามาเบิ่งเห็ดขอนสนได้ ตอนั่นตอที่เหลือไปมื้อนั่น พุ่นนะ โอ้ยพุ่นนะ เพิ่นเกิดขึ้นมา น้ำลากใหม่ได้นี่ พุ่นนะ เอ้ย เอาละจ้ะพุ่น พุ่นเดี๋ยวพาไปเก็บทั้งพุ่นเนาะ พุ่นตอบ่แม่นตอแล้วต้นไม้เลยจ้ะเอ้าตออีหลีพ่อแม่พี่น้องมื้อนั้น ว่าเป็นหยังว่ามันคือเกิดน้ำต้นไม้สดพะนะประเทศแท้ตออีหลี ตอไม้ ไปจ้ะไป บ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยังน้อยอยู่ ไปเบิ่งฟังข้างบน ยังบ่ใหญ่จ้ะ ไป จงไว้ไปหาหม่องอื่น ทางนี้ก็พอใหญ่ ฝนบ่ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่นนี่ พุ่นน่ะ ฝนบ่ตกแล้วบ่ใหญ่ ไป หาที่อื่นจ้ะ หนังไก่ แม่น โอ้ฝนอีกจ้ะดอกหนึ่ง เห็ดหนังไก่ โอ้ สองดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองดอก สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พามาย่างป่า ส่งแห้งแห่งปีนี่ เฮ็ดจากไอ้เคยที่เกิดเห็ดคอนโซนน่ะก็เกิดเป็นเห็ดตายเบื่อแทน <laughs> ขนาดเนาะ เอา จะเล่ม เห็ดยางละดอกสองดอกเก่าเมื่อกี้ก็เล่มไป เห็ดดำขาเหลืองได้หกเจ็ดดอก แล้วก็เห็ดเพิงเนยเห็ดเพิงเขาก็ว่ากันไป เก็บเอา <laughs> อยากหัว จะแม่นเรางามคัก พุ่น เกิดเต็มอยู่พุ่น แน่นี่ โพดแล้ว จากที่เคยเกิดเห็ดขอนสนก็เกิดเห็ดตายเบื่อแทน <laughs> คักนะจ๊ะเนาะ ขาวเต็มอยู่ พุ่น เห็ดกินบ่ได้นะบ่จักอึดจักอยาก อันนี้ดอกน้อยเพิ่น พุ่น อวบอวบไปตะแกงตะแกงจ้ะพุ่นดอกใหญ่เพิ่น มาเบิ่งดอกใหญ่เพิ่นพี่ เกิดเป็นวงกลมอยู่พี่ พุ้นน่ะ เกิดเป็นวงกลมเต็มอยู่ พี้ เพิ่นมาเกิดอยู่ในกอไม้กอหญ้าพี้ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ จะแม่นลาวอยากคักหลายพุ้น พุ้น ขาวอยู่พุ้น คัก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  เก็บเห็ดเผิ้งเนย พุ้นน่ะ หลายคักแท้เด้อพุ้นน่ะ โอ้ย เละหมดนี่แม่ข่อย สองดอกพี้นะ พุ้นน่ะ ขาเพิ่น พี้ดอกหนึ่ง มื้อนั้นมาพ้อเอฟซีจอยในป่า เพิ่นก็เก็บเอาถุงบักใหญ่หนึ่ง แกงแซ่บคือกันนั่นล่ะจ้ะ สิได้อีกดอกหนึ่ง เห็นแวบๆ แวบๆ อีพี่ ดอกอวบๆ ขาวๆ เหลืองๆ แกงหอมห่วยๆ อันนี้ก็งามๆ นี่จ้ะ เบิ่ง คล้ายกับเห็ดดำเนาะ พุ้นน่ะ แต่ว่ามันหังบ่แม่น สุดยอดเลยจ้ะ ความสวยงามของเพิ่น นี่ จักว่าเห็ดอีหยังดอกพุ้น เป็นกออยู่พุ้นน่ะ งัดขึ้นมาให้เบิ่งจ้ะ โอ้ พุ้นน่ะ ปาดติโธ่ มันใช่เป็นเห็ดดินเห็ดหญ้าก็ว่ากันไปเนาะ เบิ่งเนี่ย งัดขึ้นมาให้เบิ่ง โอ้ย พุ้นน่ะ ต่อหน้าพุ้นตอนนั้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เจอจนได้ เห็ดของสน พุ้นน่ะ โอ้ สุดยอดของความอ้วนอวบ ตำกล้อง นี่จ้ะ โอ้ย ดอกน้อยนะเอาไว้ พุ้นน่ะ เลิศอีหลีเนาะจ้ะเนาะ พุ้น อีกตอหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งตอนั้น พุ้น เอ้า ยุงกัดคอ <laughs> ตอหนึ่งข้างล่างนี่ ช่อหนึ่ง บ่แม่นตอหนึ่ง เธอ พุ้นน่ะ ขาดน้ำ พุ้นน่ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่น โอ้ย อันนี้ก็จนว่าขาดว่าสวย ว่าลอยว่าหลอหมด พุ้นน่ะจ้ะ นึกว่าน้อยๆ พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกข้างล่างนี่ จั่งใด ปาดติโธ่ แล้วสมาคักแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เลิศอีหลี เบิ่งนี่สองดอกนี่ พุ้นน่ะ อันนี้สงสัยจะ โอ้ย อันนี้โตเต็มที่คักจ้ะ พุ้นน่ะ เลิศอีหลีมึง โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้โห ใหญ่สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตเต็มที่จริงๆ พุ้นน่ะ เลิศขนาดเนาะจ้ะเนาะ เลิศเลิศ ตัดขาลงกะต่าเฮา พุ้นน่ะ อุ้ย เต็มสับหลาบอยู่ พุ้นน่ะ ขึ้นแท่นเห็ดขอนสนเสียแล้วพุ้น <laughs> นี่ก็งาม เห็ดตายเบื่อ พุ้น สับหลาบอยู่พุ้น มาพ้อผู้หญิงเพิ่นขึ้นมาเก็บเห็ดคือกัน ปีที่แล้วก็มาพ้อเพิ่นจ้ะ ปีนี้ก็มาพ้อกันอีก พุ้นย่างอยู่พุ้น มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายอยู่ พุ้นน่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น ได้หลายคักอยู่ กับข้าวแลง อันนี้ป่นตำไอ้เห็ดขอนสนใส่บักเขือใส่ปลา โอ้ แซ่บเลิศ ทอดไก่กับกระดูกหมู ผักจ้ะ ผักล้นถาด ข้าวเหนียว เลิศอีหลี อาหารค่ำ อาหารแลง